สวัสดีครับ กลุ่มที่สามนะครับนำเสนอก่อนการทดลองที่ สิบ เรื่องลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสนะครับจุดประสงค์นะครับ เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์ในสภาวะปกติ เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติเมื่อแรงดันเปลี่ยนแปลง เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติของสลิปมอเตอร์ เมื่อความต้านทานโรเตอร์เปลี่ยนแปลงครับ ปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติตลอดย่านความเร็วรอบ ปฏิบัติการหาประสิทธิภาพและแยกส่วนความสูญเสียในมอเตอร์เหนี่ยวนำ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ หนึ่ง มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอก สอง มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวาล์วโรเตอร์ สาม โหลดความต้านทานภายนอก สี่ supply three phase ห้า เซอร์โวไดรฟ์ หก ออสซิโลสโคป เจ็ด โวลต์มิเตอร์ แปด แอมมิเตอร์ เก้า ชุดชุดแยกกาวของลูกัส สิบ Universal Wattmeter การตั้ง scope เพื่อวัดความเร็วและแรงบิดนะครับ เราจะต่อจาก Channel หนึ่ง ของออสซิโลสโคปนะครับ เข้าที่จุด วาย หนึ่ง นะครับ Channel สอง เข้าที่จุด วาย สอง นะครับ จากนั้นต่อที่จุด M ใน Servo Drive นะครับ เข้าที่จุด A นะครับ ของชุดแยกกาวลูกัสนะครับ แล้วต่อจุด N จาก Servo Drive นะครับ เข้าที่จุด C ของชุดแยกกาวนะครับ จากนั้นต่อกาวเข้าที่จุดกาวใน Servo Drive นะครับ
ต่อไปนะครับ เป็นทฤษฎีลักษณะสมบัติของมอเตอร์นะครับ เรื่องความเร็วรอบกับโหลดทางกลนะครับ โดยเราจะหาจากสมการแรงบิดนะครับ ซึ่ง torque induced เท่ากับ P ส่วน omega S นะครับ ซึ่ง P ของเรานะครับมีค่าเท่ากับ สาม คูณ วี หนึ่ง ยกกำลังสองคูณ อาร์ สอง ส่วนด้วย S คูณด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ส่วน S ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วมาบวก เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง dash ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งถ้าเรานำสมการข้างต้นนะครับ มาเขียนเป็นรูปกราฟนะครับ จะได้รูปกราฟแบบนี้นะครับ เมื่อเราจะได้ S สูงสุดนะครับ ก็เมื่อต่อเมื่อ torque สูงสุด หรือค่าแรงบิดสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสมการ torque max นะครับ เท่ากับ สาม คูณ วี หนึ่ง ยกกำลังสองครับ ส่วนด้วย สอง คูณ โอเมก้า s คูณด้วย หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ยกกำลังสองบวก ในวงเล็บ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็มาบวก อาร์ หนึ่ง อีกทีนะครับ ส่วนในส่วนของค่าสลิปนะครับ แรงบิดสูงสุด หาเราจะทำการหา S max ก่อนนะครับ ซึ่ง S max เท่ากับ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง ยกกำลังสองบวก เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดชยกกำลังสองนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำค่า S นะครับ ไปแทนในสมการ torque ข้างต้นนะครับ เราจะได้ค่า torque ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทดลองนะครับ หนึ่งนะครับหาลักษณะสมบัติมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกนะครับ เราจะทำการต่อมอเตอร์เป็นแบบเดลต้านะครับ แล้วทำการ เดินมอเตอร์ตัวเปล่าในช่วงแรกนะครับ แล้วทำการเพิ่มโหลดนะครับ โดย เพิ่มไปที่ torque control นะครับ ให้กระแสเป็นไปตามตารางนะครับ ก็คือกระแสจะอยู่ที่ แบบเดลต้าจะอยู่ที่ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ แล้วเราจะทำการต่อ P in นะครับ ก็คือวัตต์มิเตอร์ให้เป็น มิเตอร์ต่อเฟสนะครับ ซึ่งเราจะทำการ ดูกระแสช่วง no load นะครับ และทำการเพิ่มโหลด เป็น step ไปเรื่อยนะครับ ก็คือตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกระแสสูงสุดที่ใช้ในการทดลองจะอยู่ที่ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ แล้วเราทำการหา P out จากการคำนวณก็คือ P out ทางกลนะครับ หาได้จากสูตร torque คูณโอเมก้านะครับ ซึ่งโอเมก้าเท่ากับ สองพายคูณความเร็วรอบนะครับ หารด้วย หกสิบ ส่วนค่า power factor นะครับ หาได้จากสูตร P ส่วน S นะครับ หรือ P ส่วน วี ไอ ครับ
ที่ วี สอง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เราหา อาร์ พี เอ็ม ค่ะ หา torque นะคะ ตอน no load ค่ะ เปอร์เซ็นต์ ไอ หนึ่ง นะคะ เราจะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระแสพิกัดนะคะ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ สองจุดเก้า แอมป์ค่ะ วัดหา P in P out แล้วก็ power factor ค่ะ สอง การหาลักษณะของสมบัติของมอเตอร์แบบสลิปสปริง สองจุดหนึ่ง ใช้มอเตอร์แบบสลิปสปริงต่อแบบ Y แล้วลัดวงจรโรเตอร์ค่อยๆ ปรับแรงดันป้อนให้กับมอเตอร์จนถึงพิกัดสปริงนะคะ ต่อแบบ Y แล้วลัดวงจรโรเตอร์ค่อยๆ ปรับแรงดันป้อนให้กับมอเตอร์จนถึงพิกัดค่ะ เราจะจ่ายแรงดันที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ที่เฟส A B C แล้วก็ neutral ค่ะ วัดหาแอมป์มิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ค่ะ แล้วก็ช็อตที่โหลดนะคะ ให้ อาร์ อี เอ็กซ์ ที นะคะ เท่ากับ ศูนย์ โอห์มค่ะ เราใช้เซอร์โวไดรฟ์ในการขับโหลดนะคะ ต่อแบบ Y นะคะ จะใช้แรงดันพิกัดไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์ค่ะ แล้วก็กระแสพิกัดไม่เกิน สองจุดเก้า แอมป์ค่ะ ที่ อาร์ อี เอ็กซ์ ที เท่ากับ ศูนย์ โอห์มนะคะ เราวัดหา อาร์ พี เอ็ม ค่ะ หา torque นะคะ ตอน no load แล้วก็เปอร์เซ็นต์ กระแสพิกัดค่ะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นหากระแสพิกัดตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ค่ะ แล้วก็วัดหา P in P out แล้วก็ power factor ค่ะ
สองจุดสอง นะครับทำการต่อ R external เข้าที่มอเตอร์นะครับ โดยเราทำการปรับ R external ให้มีค่าความต้านทานสูงที่สุดนะครับ และทำการทดสอบดังข้อที่ สองจุดหนึ่ง ครับ เมื่อ R external ไม่เท่ากับ ศูนย์ โอห์มนะครับ เราทำการวัดค่า ความต้านทานนะครับของแต่ละเฟสออกมาครับ ต่อไปนะครับเราทำการ ปรับ แรงบิดนะครับ เริ่มตั้งแต่ no load ปรับไปจนถึง กระแสพิกัดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือ สองจุดเก้า แอมป์ครับ แล้วทำการวัดค่าความเร็วรอบออกมานะครับ แล้วคำนวณหา P in P out และ power factor ครับ สาม นะครับ การทดสอบความเร็วรอบกับแรงบิดของมอเตอร์นะครับ แบบกรงกระรอกและแบบ slip ring นะครับ สามจุดหนึ่ง ครับ นำมอเตอร์แบบกรงกระรอกและแบบ slip ring นะครับ ต่อแบบ star นะครับ เริ่มเดินโดยค่อยๆเพิ่มแรงดันจนเป็น ที่พิกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่พิกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของกรงกระรอกจะเท่ากับ หกร้อย โวลต์นะครับ ของ slip ring จะเท่ากับ สี่ร้อย โวลต์นะครับ แล้วทำการวัดค่าความเร็วรอบออกมานะครับ สามจุดสอง ครับ ตั้ง servo drive ไปที่ Speed Control นะครับ แล้วกดปุ่ม Run นะครับ จากนั้นกด Stop ที่ชุด แอล ซี ดี นะครับ บันทึกแรงบิดที่ได้นะครับ จากช่องแสดงแรงบิด ด้วย Oscilloscope นะครับ โดยเรากำหนดให้ ช่องที่หนึ่งของ Oscilloscope นะครับ เราตั้ง ให้เป็นความเร็วรอบนะครับ โดยตั้งไว้ที่ย่าน สองร้อย มิลลิโวลต์นะครับ และช่องที่สองนะครับ เราตั้งให้เป็นแรงบิดนะครับ ตั้งไว้ที่ย่าน ห้าร้อย มิลลิโวลต์นะครับ สามจุดสาม นะครับ ลดแรงดันให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แบบกรงกระรอกจะเหลือ สามร้อย โวลต์นะครับ แบบ slip ring จะเหลือ สองร้อย โวลต์นะครับ แล้วทำการทดสอบดังข้อที่ สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง เลยนะครับ กลุ่มผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับนะครับ